มหาปฏิปทานนสูตรก็ขอเตือนกันไว้สักนิดหนึ่งว่าท่านทั้งหลายเวลาวันนี้ทั้งวันนับตั้งแต่ตอนลืมตาขึ้นมาในตอนเชา้าจนกระทั่งถึงวันนี้บารมีสิบประการทรงอยู่ในใจท่านตลอดการตลอดสมัยหรือเปล่า บารมีสิบประการก็คือหนึ่งทานบารมีศีลนบารมีเนคขมบารมีปัญญาบารมีวิทยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี คำว่าบาร,รมีแปลว่าเต็มคือเรามีกําลังใจเต็มเนื่องจากการจะให้เป็นการทำลายโลภะมีหรือเปล่าบกพล่องไหมสีขาบท227สี่สิขาบทสมับพระเนนิกษากสีขาบท10เสกิวัตอีก75สเป็นศีนบาร,รมีบกพล่องหรือเปล่าเนขมะบาร,รมีคือเรายอมให้นิวรนมรกวนใจกันบ้างหรือเปล่า ปัญญาพิจารณาเรื่องของขันห้ามีบ้างหรือเปล่าครบถ้วนตลอดวันไหมวิริยะการอดทนไหมความกระต่อสู้ตัวประสาทก,กำลังใจที่กิเลสมันเข้ามารบกวนใจได้าอารมณ์พุ่งซ่านและจิตไม่ทรงอารมณ์มีหรือเปล่าขันติอดทนต่ออารมณ์ที่ต่อสู้กับกิเลสมีหรือเปล่าสัจจะการทรงความจริงเข้าไว้ไม่ท้อถอย อธิฐานตั้งมั่นในอารมณ์ไว้ว่าเราต้องการคําว่านิพานัสะสัธิกิริยายะเอตังกาสาวังกะหติตวาทึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสารพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งนิพพานครบถ้วนไหมมีประจําใจหรือเปล่าเมตตาอารมณ์ร้ายที่คิดจะทํารายทําลายร้ายบคุคคลอื่นมีหรือเปล่า เนี่ยวเว้นได้หรือเปล่าทำลายมันหมดไปได้เปล่าอ้อมเบคขาการทรงอารมณ์วางเฉยไม่รับทราบเรื่องกฎของกรรมอำนาจของกิเลสไมยความว่ากิเลสไม่มีอำนาจเหนือจากเรากิเลสมันจะมาแบบไหนก็ตามเราทําใจวางเฉยมุ่งหน้าไว้จะพาะแต่รมณ์ในในคำที่เรียกว่ามุ่งทําความดีเพื่อนิพพาน ทำลายอารมณ์ร้ายที่จะเข้ามายุ่งกับจิตของเราคืออารมณ์การฟุ้งซ่านโดยการภาวนาบ้างพิจารณาบ้างมีหรือเปล่าถ้ายังขาดตกบกพร่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งจงพยายามทํำสิ่งนั้นให้ครบถ้าบกพร่องสิ่งไหนแสดงว่านั่นเราเป็นผู้ขาดทุนซะแล้ว เพราะว่าเราอยู่ในาศาสนาขององค์สมเด็จพระบรทีพแก้วต้องเป็นผู้มีสติสมปชัญญะสมบูรณ์สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดกับท่านในข้อที่ว่าเมื่อคืนนี้เป็นอะไรเมื่อคืนนี้สมชัญญบับใช่ไหมอิริยาบทอิทิยาปฏิบับเมื่อคืนนี้สมชัญญบัพสำหรับ คืนนี้ก็เป็นปฏิกูระบับสำหรับปฏิกูระบับนี่รู้สึกว่าเข้าท่าม,มากเริ่มเข้าการใช้ปัญญาเพราะว่าในอนาปานุสติในอนาปานาบับคนดีการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกอิริยาธบบับอิริยาธรมบ,บับไม้ทางอิริยาบทคนดีสัมปชัญญะคนดีนี่เป็นการกำหนดรู้ เป็นการทรงจิตให้รู้ตัวให้ทรงอยู่ในรมของความดีตลอดเวลาดัางนั้นในทั้งหลายท่านหลายเมื่อรับฟังแล้วก็อย่าฟังทิ้งฟังแล้วก็ต้องทำเพื่อความดีของท่านและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งทุกๆุก,กบ,บตอนท้ายก็มีวิปัสสนาญาณสอนอยู่ตลอดเวลาฟังแล้วจงคิดคิดแล้วจงจำจำแล้วจงปฏิบัติปฏิบัติแล้วจงละ ตัดกิเลสให้เป็นสมุทเทตระหารมุ่งอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นสำคัญถึงและไม่ถึงไม่สำคัญแต่ตั้งใจไว้ว่าเราบวชเข้ามาเพื่อพระนิพพานอย่าลืมสับว่านิพานัาสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังกะเหตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ทางใดพระพุทธพจน์ใดที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสาศนดาสัมมาสมุทัยเจ้าสอนแล้วสิ่งนั้นเราไม่ยอมละสิ่งใดที่พระเจ,จ้าให้ทำทำยันตายสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาบวระวละงเราคนละ,ะเละด็ดขาดเหมือนกันไม่ยอมทำเท่านี้มันก็จะเกิดผลจากความดีขึ้นแก่กำลังใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากว่าท่านหลายมีกําลังใจเต็มในบารมีทั้งสิบรายการทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะบกพร่องอันนั้นหมายความความปรารถนาของท่านในคำว่านิพานัสาวชิกิริยายะเอตังกาสาวังกคเหตวาก็จะได้กันในชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า นั่นท่านน่าหลายมาเมื่อเวลาฟังแล้วจงจําจําแล้วจงคิดคิดแล้วได้แล้วจงปฏิบัติตามปฏิบัติตามหาทานทําลายล้างกิเลสให้สิ้นไปสำหรับวันนี้ก็มาฟังตามสำนวนบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมตัดในปฏิกรลบับผมจะอ่านเนื้อความของพระบาลีให้ฟังเสียก่อนจะเป็นภาษาไทย เพื่อไปการยกตัวออกว่าคําสอนใดๆที่ผมสอนไปแล้วนั้นไม่ใช่ความรู้ของผมเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าแต่งกล่าวว่าอย่างนี้ปุณณะจจบรังพิกเวพิโคเป็นต้นความว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุย่อมพิจารณาเห็นกายอย่างนี้แลคือเบื้องบนตั้งแต่เท้าขึ้นไป เบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่โดยในที่สุดโดยรอบเต็ไมไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆว่าตอนนี้บาลีว่าอาธิวะสมิงกาเยเกสาโลมานะคาทันตาตะโจมังสังนาหารูอธิอาิมินชังวากางหัตยังยะกนัง อีโลมากลางเบียกลางปุบมาผ้าสังอันตังอันตะคุณนางเป็นต้นที่ท่านสวยกันยังคล่องนะแต่ถ้าว่าสวดแบบนกแกว้วนกคุณทองในความเคารพในพระเจ้าก็ดีใช้ได้แต่ใช้ไม่ได้มากมันใช้ได้น้อยเน,ยนี่นี่เราใช้กันให้หมดว่ามีอติวัสมิงกาเยมีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บ ฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม,ม้ามหัวใจตับปังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยใะไส้น้อยก็บอกว่าสายรัดไส้ที่มันทบไปทบมาอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหเง่อน้ำมันข้นน้ำตาเปลือ น้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกใครข้อมูดแม่อ้กล่าวต่อไปว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายแม้ฉันใดไทยที่มีปากสองข้างนี่ที่ผมเคยพูดเสมอเสมอว่าไอถุงอุจาระที่เต็มไปด้วยธัญชาติมีราการนนต่าง เพื่ออะไรบ้างได้กันคือข้าวสลีข้าวเปลือกถั่วเขียวถั่วเหลืองงาข้าวสารบุรุษมีเจอสุกแก้ไถ่แนอ,อกแล้วเพิ่งเห็นเนีว่านี่ข้าวสลีนี่ข้าวเปลือกนี่ถั่วเขียวนี่ถั่วเหลืองนี่งาเ่านี่ข้าวสารเ่อดูก่อนพิสุทธิ์ทลายชันนั้นชั้นใด อันนี้พิสุุย่อมพิจารณาแห่งกายนี้แลเบื้องบนตั้งแต่เท้าขึ้นไปเบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดปิระการต่างๆที่มีอยู่ในกายนี้คือมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อมีเอ็นมีกระดูกมีเยื่อในกระดูกมีม้ามีหัวใจมีตับ มีพังผืดไตปอดไส้ใหญ่เส้นน้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีเสล็จน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหมือน้ำมันน้ำน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำโมูกไขข้อมุดดังนี้ที่สุย่อมพิจารณาหิ้กายในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบังย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั sneez, ้งภายนอกบังย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความทั้งเกิดขึ้นและค่าวความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็รือสติว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแกเธอนั้นแต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสูจน์หลายพิสูจ์ย่อมพิจารณาให้กายในเน,อเน,อเนืองอยู่อย่างนี้นี่ว่าตามบาลีที่นั้นว่ามา ถ้าว่าผมจะไม่ว่าตามนี้ประเดี๋ยวนักปราชญ์ท่านจะบอกว่าไอ้เจ้าเถนนี่มันสร้างคําสอนเอาเองมันประกาศตนเป็นประาศาสัดาเอาเองผมก็ขอแล้วผมก็ต้องขอบอกว่าต้องขอนำอภิาบาลีนี่มาอ้างไว้ว่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสมพุทธเจ้า นี่เมื่อรับฟังแล้วก็เราก็มานั่งคุยกันใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาอันนี้สำหรับปฏิกูลระบับถ้าเราจะไปดูในกรรมฐาน40ในวิสุทธิมรรคก็ได้แก่กายคตานสติกรรมฐานปฏิกูลระบับนี่คืออาการ32ห้องของร่างกายตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้ไว้ขอซ้ำ ท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีอะไรสะอาดมันเป็นของสกปรกทั้งหมดสำหรับกรรมฐานบทนี้ท่านบอกว่าท่านองค์ใดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายที่จะเป็นพระหรหนา์ย่อมมีความคล่องในกรรมฐานบทนี้เป็นปกติถ้าเว้นกรรมฐานบทนี้เสร็จแล้ว พระองค์นั้นเป็นพระา,ารหันไม่ได้แล้วก็เป็นพระอนาคามีก็ไม่ได้ทั้งนี้เพ่อะไร่ปฏิกระบับมีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสนาครบครบจริงๆแต่ว่าท่านหลายจงอย่าลืมย้อนตน้นนักปฏิบัตินี่เขาไม่ทิ้งตนอนาปานาบ,บ การกำหนดรูลมให้ใจเขาออกเพื่อการป้องกันความฟาุ้งซ่านอิริยาบถการเคลื่อนไปทรงสติสัมปชัญญะอยู่ถ้าสามรายการนี้ต้องใช้อารมณ์ให้ครบถ้วนเมื่ออารมณมทรงตัวดีแล้วด้วยอนาปาณบบบแล้วมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์รวมทั้งอิริยาบทที่เคลื่อนไป กำลังใจท้าเราทรงอยู่ปัญญามันก็เกิดตัวนี้พระพุทธเจ้าให้ใช้ปัญญาว่าพิจารณาตามความเป็นจริงว่า,าการสามดิบสองนี่กล่าวมาแล้วในร่างกายของเรานี่มันสกปรกธรืมาสะอาดเห็นกายในกายเห็นกายในกายภายในบ้างเห็นกายในกายภายนอกบ้าง แล้วก็พิจารณากายของบุคคลอื่นที่เต็มไปด้วยอาการ32นี่ว่ามันสก,สกรปรกหรกสะอาดท่านบอกว่าสกรปรกสกรปรกจริงไหมล่ะนั่งนึกดูสิว่าตามที่พูดมาแล้วทั้งหมดมีน้ำเลือดน้ำหนองอาหารใหม่อาหารเก่าเสเลตทํำลายเป็นต้น อุจาระปัสสาวะน้ำมูดคูดออ่แต่เดียวจาระปัสสาวะโหเนี่ยมันสะอาดมันสกปรกใช้ปัญญาพิจารณาดูหาความจริงด้วยปัญญาเราจะมานั่งเกณฑ์ให้คนนั่งคนนี้เขาช่วยให้เกิดปัญญาเป้นนั่งเกณฑ์ให้คนนั่งคนนี้เขาช่วยเกิดสมมึกใหชาสร้างให้เกิดสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านยังบอกว่าอาขาตาโูตะถาคตาตะถาคตก็เป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นนี่เรารับฟังกันมีตารับตำราดูครบหนังสือมีเทปบันทึกเสียงมีรับฟังกันได้ยังไรปัญญาแล้วก็เห็นจะต้องไปอยู่กับพระศิวลีตอนที่สมัยลงอเวจีมหานรกใช้ปัญญากันให้ดี นั่งนึกดูไส้ใหญ่ไส้น้อยตับกรงพืดไตปอดสะอาดหรือสกปรกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะน้ำลายสะอาดหรือสกปรกอุจาระปัสสาวะที่ขังอยู่ในกายสะอาดหรือสกปรกท่านเปรียบเทียบว่า,วาเหมือนกับถุงหรือว่าถ้ทยที่ก็ใส่ของไว้ภายใน มรดษเปิดออกมาแล้วแก้มาดูรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้นี่ถุงที่มันปกปิดก็ได้กันหนังกําพร้าที่ปกปิดเข้าไว้เราพอใจในคนเราพอใจในสัตว์เรามักจะดูที่ผิวคือที่ถุงแต่ลืมคิดไปว่าถุงนี่มันห่ออุจาระเขาไว้ห่อของโสโครเขาไว้ ถ้าบังเอิญใครเขาจะเอาถุงผ้าแปรใส่อุจาระให้เราเห็นแล้วก็ผูกปากชำระล้างภายนอกเสียกให้ภายนอกให้มีชิดให้สะอาดเอาน้ำหอมเข้ามาพรมแล้วก็บอกว่าถุงอุจาระนี่ท่านจมแบกไปเป็นทรัพย์สินของท่านเราจะเอาไหมเอาแล้วไม่เอาเอาไปกกเอาไปกอดเอาไปประคับประคองเอาแล้วไม่เอา ถ้าเราเห็นเรารู้เราก็ไม่เอาตอนนี้ร่างกายของเราก็ร่างกายของบุคคลอื่นเราก็รู้ได้ดีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเราก็รู้อยู่นี่อุจาระปัสสาวะมันหลั่งไหลมันจะร่างกายไม่ไม่หยุดไม่ย่อนน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันก็ไหลมาเป็นปกติทำไมเราจะไม่จำทำไมเราจะไม่คิด เราก็จำล้วก็คิดใช้ปัญญาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันดีอยู่เลยมันสะอาดและมันสกปรกถ้าสกปรกเราปรารถนาเพื่ออะไรพิจารณาให้เป็นปริกูรสัญญาได้บริกูระบัปมันสกปรกเราก็มาต้องการมันเพราะเราต้องการสิ่งสะอาดนี่พูดกันชัดๆง่ายๆ นี่แล้วก็มองไปทีท่านบอกว่าร่างกายนี้เรามีอยู่ก็สักตะวมีเห็นอยู่ก็สักตะวิเห็นรู้ความเกิดและความเสื่อมของร่างกายเราไม่ติดใจในร่างกายและก็ไม่ติดใจสิ่งใดใดทั้งหมดในโลกเห็นไหมตัวนี้เป็นมีปัสนายานทุกข้อในมหาปฏิปทานาสุร ข้อใดข้อหนึ่งที่ท่านพอใจท่านปฏิบัติเฉพาะข้อนั้นให้มันทรงตัวแล้วก็ข้อนั้นแหละจะทำให้ท่านเข้าถึงอรหัตผลเข้าตรงไหนไดที่ท่านบอกว่าเราไม่ต้องการกายนี้สักตะวันห็นสักตะวันที่ระลึกสักตะวันที่อาศัยเราไม่ต้องการกายนี้และเราไม่ต้องการทุกอย่างในโลกเห็นไหม นี่ได้แก่สก,กายแทิฐิตัดสก,กายแธทิฐิตัวเดียวก็ชื่อว่าตัดก,กิเลสหมดในสังโยชน์สิบทั้งหมดนี่เราก็มานั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรามันเต็มไปด้วยความสุขรกร่างกายของคนอื่นก็เต็มไปด้วยความสุขรกเมื่อร่างกายมันสุขรกทั้งสองอย่างเราควรประคับประคองไหม เป็นอนุวาตทุกคนถ้ามีปัญญาไม่มีใครปรารถนาร่างกายไม่มีการปรารถนาไม่มีใครปรารถนาในการประคับประคองเพราะว่ามันเป็นของไม่ดีตอนนี้ในเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วไม่ดีในตอนคำว่าสกปรกเรารังเกียจในการที่จะเข้าไปประคับประคอง หมายความไอ้คนที่เขาจะแต่งงานกันเขารักร่างกายและเนื้อแท้จริงๆเขาไม่ได้คิดโดยย้อนเลื่อนหลังย้อนหลังไปหาเรื่องราวของพระเรวัตว่าพระเรวัตเป็นเด็กเด็กอายุเจปีเห็นยายของเจ้าสาวซึ่งมีอายุร้อยสปีแกง้งำเงือกหนังตกกระฟันหัก ปันหลอผมงอกหนังตกละร่างกายโค้งลงมาท่านรังเกยียจว่าร่างกายเป็นของไม่ดีพะเย็นถามว่าเจ้าสาวของฉันคนนี้ในตระการต่อไปจะเป็นอย่างนี้ไหมเขาบอกว่าเป็นเหมือนกันท่านก็หน,นีออบวเพราะใช้ปัญญานิดเดียวว่าไอ้ร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปนสนใจมันทำไมมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่ท่านเห็นแล้วเป็นวิปาาัสนาญาณไอวิปัสนาญาณนี่เป็นวรู้ตามความเป็นจริงนั่นเองถ้าไม่แปลก็ว่ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็เปิดกันใหญ่เลยไม่ต้องเข้าใจกันแล้วเป็นวรู้ตามความเป็นจริงความเป็นจริงมันเป็นยังไงล่ะในในปริกูลระบับท่านบอกร่างกายมันสกปรกทั้งหมดล่ะ ทุกส่วนตั้งแต่ผมลงมาแท่นบนข้างบนตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าจากล่างขึ้นไปตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงปลายผมมันเต็มไปได้วยความสกรปรกคนนั่งใช้ปรรัญญาพิจรารณาดูสิจใจผมไปนั่งพนาทั้งหมดแต่ผมไม่เอาละครเบื่อเต็มทีแล้วสอนกันมาหลายปีถ้าไม่รู้จักจำแล้วก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราวแล้วไม่ได้สนใจใครแล้ว นี่ทาตามหน้าที่แต่นั้นจะให้แค่ให้ใครอยู่ใครให้ไปมาแค่ใครนะไม่เอาของใครไม่อยากจะรักดีตำรับตำรามียังไม่รู้อีกก็ยเชิญเชิญตามอัติยาไสยเนี่ไม่เอาด้วยในเมื่อมันสุขกับบรกแล้วมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์ไปมองอทีว่ามันเป็นสุขจะเป็นทุกข์ร่างกายนี่ เราเคยพิจารณากันมาแ,แล้วชาติพิทุขาความเกิดเป็นทุกข์ชาลาพิทุขาความแก่เป็นทุกข์มรณะพิทุขังความตายเป็นทุกข์โสกีเปเทวทุกขโทมนัสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพัดผ้าจากของนักของชอบใจเป็นทุกข์ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณในเมื่อ <ers> เกิดมาแล้วมันเป็น <Mario> ท <mon> ุกข์เมื่อเกิดมาแล้วมันทรง มันนี่เป็นนิจจังและแป็น,นิจจังเที่ยงหรือไม่เที่ยงเพราะว่ามันไม่เที่ยงมีมันมีการเคลื่อนไปทั้งเป็นปกติมันจะเป็นทุกข์เป็นอันว่าร่างกายนี้ทั้งเลวคือสกปรกด้วยแล้วก็หาความเที่ยงไม่ได้ด้วยสร้างความทุกข์ให้ตลอดการตลอดสมัยด้วยรวมความว่ามันก็ไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีเราต้องการมันทำไมล่ะในเมื่อมันไม่ดีประเภทนี้เราก็ต้องปลดปลดร่างกายวิธีปลดก็ปลดยังไงท่านบอกว่าสักตะวเห็นสักตะวรู้สักตะคิดว่ามันเป็นที่พึ่งที่อาศัยเป็นที่อาศัยชั่วคราวเราไม่ต้องการมันและก็ไม่ต้องการทุกอย่างในโลก คำว่าเราไม่ต้องการมันแล้วก็คิดว่าร่างกายมันเป็นของไม่ดีชาตินี้เกิดมาพบกับความทุกข์คือร่างกายทุกส่วนใหญ่ได้ก็ร่างกายเท่านั้นที่เป็นปัจจัยเกิดทุกข์ในเมื่อร่างกายมันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มันก็เต็มไปด้วยความสกปรก แล้วก็มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้ามันเป็นเราจริงมันเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่ทุกข์มันก็ต้องมาเสื่อมมันก็ต้องม่โทมันก็ต้องมีการส่งตัวนี่เราไม่อยากแก่มันก็จะแก่เราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยเราไม่อยากตายมันก็จะตายถ้าเราคืนผูกพันในมันอยู่เพียงใดเราตายแล้วเราไปเกิดมีร่างกายอย่างนี้อีกแล้วก็ทุกอย่างนี้อีก เป็นอันว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลอื่นก็ดีมันเป็นของสุขรกมันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์แปรแม่รัตาความปรารถนาในมันไม่มีสำหรับเราต่อไป ขึ้นชื่อว่าความผูกพันในร่างกายของเราก็ดีความผูกพันในร่างกายของบุคนอื่นก็ดีความผูกพันกันในวัตถุทั้งหลายในโลกก็ดีไม่มีสําหรับเราอีกในเมื่อชีวิตเราทรงอยู่เราก็เกื้อกูลมันเพทอาใสยมันอยู่ถ้าเราจะพึงตายเมื่อไรก็คิดว่าอันนี้สุขใหญ่มาถึงเราแล้ว ขึ้นชื่อว่าการเกิดมีขันหา้าอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราเราจะไม่มีขันห้าต่อไปสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานอารมณ์ที่เราจะเข้าถึงนิพพานได้ก็เพราะอาศัยปลดกายในเพราะก็ปลดกายนอกคือไม่พอไม่ติดใจในร่างกายของเราแล้วก็ไม่ได้ติดใจในร่างกายของคนอื่น แล้วก็ไม่ติดใจสัปปรพวัตถุต่างหลายว่าเท่าที่มันมีอยู่นี่เราก็ไม่ถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรามีอยู่ก็ใช้มันไปหมดแล้วคนแล้วคนไปหามาใหม่ตายตแล้วกนเลิกกันความพอใจในร่างกายเราก็ดีความพอใจในร่างกายเขาคนอื่นก็ดีที่เต็มไปด้วยความสุขปกและเต็มได้วยความเป็นทุกข์จงไม่มีในจิตขัันดาทั้งหลาย ในความพอใจยึดถือทรัพย์สินทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราจงไม่มีเทีเ่ยงเพียงเท่านี้แหละท่านทั้งหลายเพราะเวลามันน้อยทวนไปดูในในสกในสกายติถิเมื่าทวนไปดูในสองโยตทนิว่าโดยสกายติฐิน้อมใจไปตามนั้นเมื่อจิตใจของท่านวางภาระคือไม่ยินดียินได้ในร่างกายของตนเองก็ดี ไม่ยินดีดินร้ายในร่างกายเขาบุคคลอื่นคนดีไม่ยินดีไม่ยินร้ายในในสสพรวัตถุทั้งหลายในโลกก็ดีอันนี้ชืีอว่าท่านทําให้แจ้งแล้วสิ่งะนิพานเอาละสำหรับเวลาที่จะอธิบายรับให้สู่กันฟังสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่เพียงเท่านี้ต่อที่นี้ไปข้มันดาท่านทั้งหลายจงปฏิบัติกาลังใจของท่าน จะอยู่ในอิริยาบทใดก็ตามให้ทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ใช้ปัญญาพิจรารณาคันหให้เข้าถึงความเป็นจริงจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี